สวัสดีกันตอนเช้ารุ่งอรุณวันใหม่นะครับ ที่นาหนองสิม วันนี้ทักทายกันยามเช้าที่สวนญี่ปุ่นนาหนองสิม บ้านโบกหมู่สิบสามตำบลโนน อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ คลิปนี้จะแนะนำนะครับ แล้วก็พาท่านเที่ยวชมนาหนองสิมนะครับ ว่าในนาหนองสิมมีอะไรบ้าง เข้ามาด้านหน้าก็จะเจอร้านกาแฟนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเลี้ยวเบี่ยงขวาไปจอดรถด้านหลังร้านกาแฟนะครับ เดินเข้ามาด้านหลังก็จะเจอสวนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีร้านกาแฟอยู่ด้านหน้าคอย บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ในโซนของร้านกาแฟนะครับ เราก็จะจัดสวนเป็นสองรูปแบบสองสไตล์นะครับ ด้านหน้าจะจัดสวนเป็นรูปแบบสไตล์อังกฤษหรือยุโรปนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ ก็จะเป็นแนวของญี่ปุ่น ด้านหลังของร้านกาแฟนะครับ เป็นพื้นที่ว่างนะครับ ก็จะทำเป็นที่ จอดรถ แล้วก็ทำเป็นโซนร้านอาหารนะครับ เดือนเมษาเราจะเปิด นะครับ แล้วก็อาคารที่มองเห็นอยู่ด้านโน้นก็จะปรับปรุงเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับสำหรับการประชุมสัมมนา นะครับ ที่มองเห็นอยู่โน้นก็จะเป็นโรงเรือนเพาะชำนะครับ ส่วนโรงเรือนถัดมานะครับ ก็จะเป็นโรงเรือนสำหรับ ปลูกผักไฮโดรนะครับ ส่วนโรงเรือนนู้นนะครับ โรงเรือนที่สามก็จะเป็นโรงเรือนสำหรับปลูกเมลอน แล้วก็แคนตาลูป นะครับ แล้วก็จะเหลือแปลงนาสำหรับปลูกข้าวอยู่สามแปลงนะครับ แปลงหนึ่งเราจะ ปลูกนาดำอีกแปลงที่สองจะเป็นปลูกนาหยอด แปลงสุดท้ายจะเป็นนาหวานนะครับ หมดหน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ฤดูการทำนาเราก็จะลงปอเทืองนะครับ ให้ เหลืองอร่ามเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เราจะทำสะพานทอดยาวต่อจากร้านกาแฟลงยื่นลงมาตาม ทุ่งนานะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดิน สัมผัสธรรมชาตินะครับ ในฤดูการทำนาและ ช่วงดอกปอเทืองออก ดอกนะครับ และเราก็จะจัดมุมถ่ายรูปไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์เอ่อเราจะลง ลงเป็นต้นกระทกรกนะครับ เพราะพืช พันธุ์นี้นะครับ สามารถอยู่ได้ข้ามปีนะครับ ใบก็จะคลุมเป็นร่ม ให้นะครับ ผลมันก็สามารถเอาไป ในพื้นที่นาหนองสิมจาก จำนวน ยี่สิบ ไร่นะครับ เราจะมีบ่อน้ำนะครับ ทั้งหมด ห้า บ่อนะครับ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ให้เพียงพอสำหรับฤดูกาล หน้าแล้งนะครับ โดยเฉพาะบ่อนี้นะครับ เราจะทำศาลายื่นลงไปกลางน้ำ แล้วก็ในบ่อก็จะมีปลานะครับ แล้วก็ ทางเราก็ได้เจาะบ่อน้ำใต้ดินนะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เก็บกักในถังแล้วนะครับ หลังจากน้ำในถังเต็มแล้วก็จะ เป็นระบบน้ำล้นลงมาใส่ หลังคานะครับ แล้วก็ลงไปที่สระน้ำเก็บ กักน้ำนะครับ จะเห็นว่าน้ำนี่ใสนะครับ น้ำในบ่อนี้จะเต็มอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าเราจะเอาน้ำใต้ดินนะครับ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หรือพลังงานโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเติมอยู่ตลอดนะครับ เติมอยู่ทุกวันนะครับ วันนี้นาหนองสิมลมแรงนะครับ ลมค่อนข้างจะแรงนะครับ เสียงอาจจะซ่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำท่านไป ดูต่อในโซนของเกษตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น พื้นที่สำหรับผักออร์แกนิกนะครับ หรือผักที่ปลูกลงดินนะครับ โดยใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ไม่มีเคมีไม่มี การฉีดยา ผักออร์แกนิกที่ลงในแปลงก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับ แปลงผักนี้จะใช้ การรดน้ำด้วยระบบสปริงเกอร์นะครับ ตั้งเวลาวันละสองรอบนะครับ พอถึงเวลาที่เราเซตไว้นะครับ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ รดอัตโนมัตินะครับ นี่เป็นสวนป่ายางนะครับ พอป่ายางโตขึ้นนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นสวน ยางนากำลังโตนะครับ เนี่ยอายุ ปีกว่าๆนะครับ ยังไม่ถึงสองปีนะครับ ยางนา เริ่มขึ้นนะครับ เจริญเติบโต ประมาณ สี่ถึงห้า ปีฮะ ยางนาโตตรงนี้ก็จะกลายเป็นสวนป่ายางนานะครับ สวนป่ายางนา แล้วก็จะเป็นที่อยู่ของนก นะครับ แล้วก็ธรรมชาติอื่นๆก็จะ ด้านล่างนะครับ ใต้ ใต้ต้นยางนาก็จะ เป็น ที่ สร้างอาหารนะครับ เพราะว่ายางนาที่เราลงนี่เราใส่เชื้อเห็ดเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในยางนาโตขึ้นเป็นป่าแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ เป็นแหล่งอาหารนะครับ เห็ดป่าเห็ดละโงกนะครับ ก็จะขึ้นตามต้นนะครับ แล้วก็จะตอนนี้เราปล่อยไก่ประดู่หางดำลงมาในป่ายางนาเพื่อหากินแบบธรรมชาตินะครับ เพราะเรา เลี้ยงให้กึ่งธรรมชาตินะครับ เราจะปล่อยออกมาให้หากิน ธรรมชาตินะครับ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ ไก่ด้วยนะครับ นอกจากไก่ประดู่หางดำแล้วนะครับ เราก็มีเลี้ยงไก่ไข่นะครับ มีเลี้ยงไก่ไข่ นะครับ เราจะทำ ไข่ไก่ไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ เวลาไก่ไข่นะครับ แล้วมันก็จะไหลลงมานะครับ อยู่ใน รางที่เรา สร้างรองรับไว้นะครับ เวลาให้อาหารไก่นะครับเวลาไก่กินอาหาร ถ้าอาหารมันร่วงลงข้างล่างนะครับ ด้านล่างก็ ด้านล่างไก่พันไข่นะครับ เราก็จะเอาแกลบมานะครับ พอไก่ประดู่หางดำมาเขี่ยหาอาหารนะครับ มันก็เหมือนเป็นการ คลุกแกลบกับ มูลไก่นะครับ ของไก่ไข่ ให้ผสมมีกันเป็นปุ๋ยนะครับ ไก่ไข่ที่ลงไว้ที่นี่นะครับ ประมาณสองร้อยตัวนะครับ สร้างรายได้ทุกวันนะครับ เก็บไข่ได้วันละสามแผง นะครับ สร้างรายได้ทุกวันนะครับ วันละ สองถึงสามร้อยนะครับ เป็นรายได้ประจำของนัน ที่นาน้องสิมเรา จะเลี้ยงเป็นหมูหลุมนะครับ คุณสมบัติพิเศษของหมูหลุมคือเอ่อทำให้ไม่มีกลิ่นนะครับ เพราะเราจะราดน้ำหมักอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสองครั้งนะครับ หมูลงหลายรุ่นนะครับ ก็จะ จับ แต่ละรุ่นละรุ่นนะฮะ ให้มันก่อเกิดรายได้ต่อเนื่อง มีทั้งหมูบ้านหมูป่านะครับ นี่หมูป่าเพิ่งจะขยายพันธุ์ออกมานะครับ นอกจากเลี้ยงหมูแล้วนะครับ เรายังเลี้ยงหนูนะครับ หนูเขาเรียกว่าหนูพุกนะครับ กำลังผสมพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ นะครับ นี่คือบ่อเลี้ยงหนูนะครับ บ่อเลี้ยงหนู แล้วก็จะมีบ่อซีเมนต์นะครับ ข้างๆอาคารนะครับ เพื่อเลี้ยงปูนานะครับ แล้วก็เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ในส่วนบริษัทเราก็ยังมีวัวนะครับ เราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ ตอนนี้ที่มองเห็นอยู่ก็ประมาณ เจ็ดแปด ตัวแล้วนะครับ วัวแล้วก็ควายก็เพิ่งขยายพันธุ์นะครับ ออกลูกมาเป็นตัวเมียแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปอีกนะครับ และที่นาหนองสิมเราก็มีโรงสีข้าวนะครับ แปรรูปข้าวเองนะครับ นอกจากงานเกษตรนะครับที่ปศุสัตว์ที่ ไปแล้วนะครับ เราก็ยังมีเกษตรนะครับ อันนี้เป็นต้น ต้นยาสูบนะครับ สามารถเอาไปทำเป็นยาเส้นนะครับ ทุกวันนี้ ห่อละสิบห้าบาทนิดเดียวนะครับ นาหนองสิมเราก็จะมีการพัฒนาต้นยาสูบออกมาให้เป็นผลิตภัณฑ์ เป็นทุเรียนนะครับกำลังเจริญเติบโตนะครับ เราจะพัฒนา ทุเรียนให้เป็นพันธุ์ ทุเรียนดินเหนียวนาหนองสิมนะครับ ในโอกาสข้างหน้านะครับ ต้นอินทผลัมนะครับ ก็กำลังจะเติบโตนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางเดือน ไม่ใช่กลางเดือนครับ กลางปีนะครับ ก็จะมีอินทผลัมมาลงที่พื้นที่นาหนองสิม นะครับ เพื่อ เสริม ความสวยงามนะครับ ช่วงฤดูกาลออกผล ดูแล้วฝากกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ สำหรับ คลิปนี้ พบกันแค่นี้ขอขอบคุณครับ